สืบเนื่องจากวัดป่าธรรมวงศารามของเราดำเนินการต่อเติมศาลาการประเรียนนะโยมนะ ตอนนี้ก่อผนังรอบแล้ว แล้วก็ฉาบใกล้จะเสร็จแล้ว อ่าขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทาสีนะโยมนะ ก่อนที่จะได้เอากระจกหน้าต่างที่เราได้เป็นเจ้าภาพนี่มาติดตั้ง ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์เลยมาเชิญชวนญาติธรรมของเรานะโยมนะ ในการร่วมบุญเป็นเจ้าภาพซื้อสีทาศาลาการประเรียนของเรานะโยมนะ ก็ให้ช่างคำนวณแล้วว่าเราจะใช้สีประมาณ สิบห้า ถังนะโยมนะ ก็ไปดูสีมาแล้วเป็นสีเกรด เอ นะโยมนะ ก็ถังละ สองพันห้าร้อย ก็เลยมาเชิญชวนญาติโยมท่านไหนที่จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสีนะโยมนะ ก็ร่วมบุญได้ถังละ สองพันห้าร้อย แจ้งความประสงค์เข้ามาได้เลย หรือโยมจะร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นกองบุญโยมก็สามารถร่วมบุญได้นะโยมนะ กองบุญละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือโยมจะร่วมบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ธนาคารที่พระอาจารย์ขึ้นให้โยมได้เห็นอยู่เนี่ยนะโยมนะ เป็นบุญด่วนเด้อ เพราะว่าพรุ่งนี้พระอาจารย์ว่าจะไปซื้อสีมา แล้วก็จะดำเนินการในการที่จะทานะโยมนะ อานิสงส์ที่จะได้ก็จะทำให้เรารูปสวยรวยทรัพย์นับวิชาจัญญาดีมีศีลธรรมเป็นการฝังทับทรัพย์ไว้กับพุทธศาสนา เกิดชาติหนึ่งภพใดเราก็จะพบพุทธศาสนาทุกชาติไป จะเป็นคนหล่อคนสวย ฉะนั้นเอาบุญด้วยกันนะโยมนะ กองบุญละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะโยมนะ หรือโยมท่านไหนจะร่วมเป็นถังเลยก็ถังละ สองพันห้าร้อย บาทนะ ขอผลบุญที่ทำในครั้งนี้หรือความดีที่ทำในครั้งไหน ให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันทุกท่านเทอญสาธุ